ฟินเวอร์ ดาราสาวกลั่นความในใจหลังได้ใกล้ชิดแบมแบม มาร์คต้วน สำหรับมาร์คต้วนพี่ใหญ่แห่งศิลปินเคป๊อปชื่อดัง ก็อตเซเว่น ที่เมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม มาร์คได้ร่วมงาน Fall in อี พี Listening Party เปิดตัวผลงานใหม่ที่จัดขึ้นที่ The Diner ปากเกร็ด นนทบุรี ทำเอาแฟนๆใจละลายไปทั้งงานเลยละค่ะ ล่าสุดดาราสาวได้ออกมาโพสต์ความรู้สึก หลังจากที่ได้ใกล้ชิดกับมาร์คและแบมแบม ก็อตเซเว่น งานนี้บอกเลยค่ะว่าฟินที่สุดในสามโลก ซึ่งดาราสาวคนดังกล่าวนั่นก็คือเจี๊ยบพิจิตรา ภรรยาของนักร้องหนุ่มบอยอนุวัฒน์นั่นเองค่ะ โดยเจี๊ยบระบุว่า ไปเป็นผู้ร่วมงาน ผิด ไปเป็นอากาเซ่ ถูก วิถีอากาเซ่ เกรงมากตลอดงานเลยค่ะ งื้อใกล้พี่จ๋ามากๆ ในงานพี่จ๋าสุภาพและน่ารักกับทุกคนจริงๆ เวลาเดินผ่านเราก็จะบีบมือพี่บอยจนกลับบ้านมาพี่บอยบอกว่าเจ็บมือ ขอบคุณทีม ดี เอ็น เอ น้องนุ้ยและพี่ออน ที่ชวนไปเจอพี่จ๋าแบบใกล้มากๆเลยค่ะ ตื่นเต้นที่สุด ที่สำคัญขอบคุณเหนือเมนที่มาด้วยกัน พร้อมสนับสนุนทุกอย่างและคอยอยู่ข้างๆตลอดเวลานะคะ แอดบอยพีท ปอลอ เอ็ม วี พี่จ๋าดีมากๆ อากาเซ่รอปั่นวิวแล้วค่ะ และอีกโพสต์ที่ระบุว่า เซอร์ไพรส์ ตื่นเต้นเข้าไปอีก อยู่ๆน้องแบมก็เดินเข้างาน แต้มบุญยังพอมี และได้ถ่ายรูปกับน้องแบมด้วย น้องน่ารักมาก ไหว้สวัสดีทุกคนที่เจอเลย เราอยากจะบอกน้องว่า บัตรน้องกดยากสุดๆเลย แต่เราก็รอดสงครามกดบัตรนี้มาได้ เจอกันที่คอนนะคะน้องแบม พูดในใจ ขอบคุณเหนือเมนด้วยนะคะ แอดบอยพีช โอ้ยแต้มบุญไม่มีหมดเลยจริงๆค่ะ สำหรับอากาเซ่คนนี้